Okay. Thank you so much.
สวัสดีจ้า เช้านี้ทักทายจากเมืองฟิลาเดลเฟีย เมืองเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกานะคะพี่น้อง ฟิลาเดลเฟียนี่น่าจะเป็นตำบลนะคะ ตำบลหนึ่งเนาะ เออ บ่แม่น อำเภอ อำเภอหนึ่งซี้นะคะ เพนซิลเวเนียนี่เป็นเมืองใหญ่ๆ เด้อค่ะพี่น้อง พื้นที่เพิ่นหลายๆ แต่ส่วนมากจะเป็นภูเขากับป่า บ่มีทะเลค่ะ ใหญ่ซื่อๆ แต่บ่มีทะเล บ่ติดทะเล ถ้าเจ้าสิอยากไปเที่ยวทะเลก็พู้นแหละ ลงใต้พู้นล่ะค่ะ ไปฟลอริดา ถ้าบ่อยากไปไกลก็ไปนิวเจอร์ซีย์ค่ะ นิวเจอร์ซีย์เพิ่นเป็นฝั่งหนึ่ง เพิ่นก็มีทะเลค่ะ มีทะเลหลายหม่องอยู่ค่ะ หลายหม่องให้ไป ขับรถไปก็เป็นชั่วโมงกว่าๆ 2 ชั่วโมงค่ะ ก็ส่ำกรุงเทพฯไปพัทยาจั่งซี้เนาะ เวลาทอร์นาโดมา เพิ่นถืกภูเขากำบังซี้ เพิ่นก็เลย แรงลมเพิ่นก็ลดลงค่ะ แต่ว่ามีแม่น้ำใหญ่ๆ หลายหม่องอยู่นะคะพี่น้อง อย่างใกล้ๆ โจซี่ก็จะมีเดลาแวร์ค่ะ ที่มาผ่านเมืองข้อยอยู่นี่แหละค่ะ ส่ำแม่น้ำโขงนะคะ ส่ำแม่น้ำโขงบ้านเฮาเนี่ยค่ะ เดลาแวร์นะ ข้ามเมืองไปนิวเจอร์ซีย์ก็จะมีเดลาแวร์นี่แหละค่ะ เป็นต้องข้ามสะพานไป โจซี่ก็ไปทุกอาทิตย์ค่ะ เพราะว่าต้องไปส่งของอยู่นิวเจอร์ซีย์นำ มื้อนี้ลูกค้าคนไทย คนบ้านข้างเคียง คนเมียนมาเนี่ยก็มาซื้อซอยหลายๆ ค่ะพี่น้อง ลูกเต้าเจ้าอยู่เมืองที่ข้อยอยู่นี่หลายเด้อ ผู้ใดมีลูกอยู่เมือง อยู่ฟิลาเดลเฟียบ่คะ ไทบ้านโจซี่ก็มีนะคะ มีน้องคนหนึ่งอยู่นิคมคำสร้อยค่ะ น้องมาแต่งงานอยู่นี่ค่ะ เพิ่นอยู่ฟิลาเดลเฟียเนี่ยค่ะ แฟนเพิ่น แต่นานๆ เพิ่นมาแวะเทื่อหนึ่งค่ะ มาเพิ่นก็มาแวะสนับสนุนค่ะ มาซื้อซอยเอื้อยอยู่ค่ะ ลูกค้าก็มาบ่ขาดสายดอกค่ะ อากาศดีๆ แบบนี้นะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่อากาศดีๆ ค่ะ แต่เสียดายอย่างเดียวมีลมแฮงไปหน่อยค่ะ โจซี่ก็เลยได้ใช้ผ้ากำบังค่ะ ตั้งกล้องไปก็ล้มแหน่ปลิวแหน่จั่งซี้ค่ะ ไฟในเตาก็บางเทื่อก็ลุกขึ้นวาบวาบ บางเทื่อก็ดับไปค่ะ เจอลมแฮง ควงเทื่อละห้าเตาไปเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเพิ่น เรื่องอาหารการกินนี่ เฮ็ดกับคนหิวนี่ เฮ็ดเล่นบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นหิวมาแล้วเพิ่นฮ้ายเด้ คิดถึงใจเขาใจเฮาก็คือเฮานี่ล่ะค่ะ เวลาโมโหหิวนี่ก็บ่คือไผเนาะ ลูกค้าก็เบิ่งต้นไม้ไปนำ ถ่าอาหารไปนำ ก็เพลิดเพลินไปนิดนึงค่ะ ยืนหึงยืนนานเพิ่นก็ เออ ต้นไม้นี่น่าสนใจ เพิ่นก็ซื้อต้นไม้ไปนำค่ะ อย่างที่บอกอะคลิปที่แล้ว บอกว่าตาบีนี่ขายต้นไม้บ่ได้ค่ะ เพราะว่าลาวบ่รู้จักต้นไม้ ลาวบ่รู้จักชื่อ แล้วก็ราคาลาวก็บ่จื่อค่ะ เพราะว่าราคาที่ต้นไม้ที่โจซี่เอามาขายนี่ ขายบ่ได้คือกันนะคะ แต่ละอย่างต้นทุนมาก็ต่างกันค่ะ โจซี่ก็บวกราคาเล็กๆ น้อยๆ เข้าไป บางคนก็มารับไปขายต่อค่ะ ในตลาดนี่ล่ะค่ะ เพิ่นมารับของโจซี่ไปขายต่อ ข้อยก็ให้ราคาถูกๆ ค่ะ แทบสิบ่ได้กำไร คือเอากำไรรวมๆ นะคะ บ่ได้เอากำไรต่อต้น เพราะว่าอยากให้เพิ่นน่ะขายได้กำไรคือกัน ลาวบ่มีกรีนเฮาส์นะ ลาวเพาะปีหนึ่งนี่ ลาวเฒ่าๆ หนึ่งดอก พ่อเฒ่านั่นนะ ลาวมากับเมียลาว ลาวบ่ได้เพาะไว้หน้าหนาว ลาวก็มารับของข้อยนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อข้อยก็ไปขายอยู่วัดไทยจั่งซี้ มื้อข้อยบ่มาลาวก็ขายเต็มที่ไปเลย เพราะข้อยบอกเลยว่าข้อยให้ลาวต่ำกว่าราคาที่ข้อยขาย และเวลาขายนะ คันลาวขายเกินของราคาข้อยก็เรื่องของลาว แต่ส่วนมากลาวขายบ่เกินดอกค่ะ ลาวก็ขายถูกๆ นี่ บางคนก็เอาไปขายเกินก็มีค่ะ แต่บีก็ขายข้าวหลามไปนำ อบข้าวหลามไปนำ คือมาฮอดนี่เฮาอบของ เฮาเฮ็ดของไว้ก่อนนะคะ พวกนึ่งพวกหยังเนี่ย เฮาเอามานึ่งอยู่นี่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียวเอย นึ่งหมกปลาแซลมอน หมกหน่อไม้ ทอดไส้กรอก ทอดไส้กรอกอาทิตย์นี้บ่เฮ็ดแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าสู้คนที่เขาย่างบ่ได้ เขาบ่มักกินทอดค่ะ ก็เลยว่าเอาไว้ทอดอยู่วัดไทยดีกว่า น้องเสื้อเขียวนี่ สองสาวนี่นะ เป็นคนเมียนมานะคะพี่น้อง ในคลิปนี้นะ น่ารักน่ารัก เป็นลูกค้าเก่ามาหลายปีแล้วค่ะ เพิ่นฮู้ว่าข้อยขายอาหารตามสั่ง เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่กินร้านอื่น เพิ่นถ้ามากินร้านนี้ร้านเดียว เพิ่นว่า คำเว้าเพิ่นก็หวานอยู่ค่ะ แม่ค้าก็เคลิ้มไปนำ แต่เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นอีหลีค่ะ มาเพิ่นก็สั่งหลาย ต้นไม้เพิ่นเอานะ ข้าวหลาม อาหารตามสั่งจั่งซี้ มาสั่งของเอื้อยก่อน แล้วก็ไปหาเลาะ พี่โจ หนูไม่กินข้าวมาจากบ้านเลยนะ เพิ่นว่า ถ้าจะมาหาพี่เนี่ย ต้นไม้อันใด <coughs> ก็บอกเพิ่นว่า มาซื้อซอย ต้นไม้อันใดค่ะ ที่เพิ่นอยากได้ เพิ่นก็บอกว่า พี่โจ เอามาให้แหน่เด้อ เพิ่นก็สั่ง โจซี่ก็เอามาให้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลูกค้ามีคำถาม ลูกค้าฝรั่งนะคะ มีคำถามถามหนึ่งที่ข้อยก็เพิ่งนึกได้ว่า เออ มันมีแบบนี้อีหลี เพิ่นถามว่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะไปเป็นนักมวยอยู่เมืองไทยหลายปี เพิ่นว่า อาหารที่มันมักกินน่ะคือผัดกะเพรา แต่ข้อยแปลกว่าผัดกะเพราน่ะเป็นหยังคือมีแต่ว่าอาหารข้างทาง เพิ่นว่า มันบ่มีในแบบว่า ในร้านอาหารที่แบบใหญ่ๆ จั่งซี้ ที่มีแอร์ในโรงแรมจั่งซี้นะ เพราะบางเทื่อเพิ่นก็บ่สะดวกไปกินข้างทาง เพราะว่ามันร้อนอีหลี เพิ่นว่า ข้อยก็ หมู่เจ้าซอยข้อยตอบแหน่ ข้อยสิได้ไปบอกลาวใหม่ ว่าข้อยตอบแบบนี้มันถูกบ่ ข้อยก็บอกเพิ่นว่า ผัดกะเพรานี่มันมีกลิ่นอาจจะฉุนแหน่สิ มันมีกระเทียม มันก็เลยบ่เหมาะสำหรับหม่องหรูๆ ละมั้ง ข้อยก็บอกเพิ่นจั่งซี้เนาะพี่น้อง แล้วก็มันเป็นอาหารเบสิก มันอาจจะบ่ได้มีคลาสสำหรับที่สิขึ้นหม่องหรูๆ เพิ่นก็เลยบ่ได้แอดเข้าไปในเมนูเพิ่น โจซี่ก็เลยบอกจั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> แล้วก็ว่า เออ พอเข้าใจได้ เพิ่นก็ว่าเนาะ <laughs> แต่เพิ่นมักกิน เพิ่นว่า เพิ่นก็มาสั่งผัดกะเพรา หลายคนเขาไปอยู่เมืองไทยนะคะ ฝรั่งนะ บางคนก็ไปเฮ็ดงานค่ะ พอเขามาเนี่ยเขาก็บอกว่า เออ ร้านเธอนี่แหละ มันเป็นออริจินอลที่แบบว่ารสชาติมันคล้ายกับเมืองไทยสุดละ เพราะว่าฉันน่ะเคยไปอยู่เมืองไทย เพิ่นก็เว้าจั่งซี้นะพี่น้อง บางคนน่ะก็เคยไปเที่ยวหม่องนั่นหม่องนี่ เพิ่นมาถามหาข้าวซอยเอย เพิ่นไปเที่ยวทางเหนือ เพิ่นก็มาถามหาข้าวซอย แต่ถ้าเพิ่นลงใต้น่ะ เพิ่นก็มาถามหาคั่วกลิ้งก็มีเด้พี่น้อง ฝรั่งน่ะ กินเผ็ดๆ ก็มีเด้ บางคนก็กินเผ็ดๆ แต่ก็น้อยนักน้อยหนาค่ะ มีประมาณบ่ถึง 2 เปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ คนที่กินเผ็ดๆ นะ เจ้าเห็นหม้อใหญ่ๆ ข้อยบ่ บ่แม่นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ แต่บีลาวเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวข้อยมาดัดแปลงเป็นหม้ออบข้าวหลามค่ะ <laughs> แต่บีลาวเป็นช่างนะคะพี่น้อง จันทร์ถึงศุกร์ลาวก็ไปทำงาน ตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5 พี่ลาวมาส่งต้นไม้ ลาวก็บอกว่า เป็นหยังผัวโตคือบ่ขอมออกมายกซอย ลาวมาเที่ยงคืนมาหยังเนาะ <laughs> ที่เคยเว้าสู่ฟังนั่นล่ะค่ะ ข้อยก็ย้านผัวข้อยตายเนาะ ลาวต้องได้นอน ลาวต้องได้พักผ่อน คันเลาช็อกตายสิไผสิมาช่วยข้อยเนาะ ข้อยสิไปเอิ้นหาไผได้เนาะ <laughs> ไผสิมาช่วยข้อยเลี้ยงลูกเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง Josie ก็กำลังใจก็ฮึดสู้อยู่ค่ะในการเฮ็ด YouTube เพราะวิวมันก็เพิ่มขึ้นอยู่นะคะ หลายๆคนก็มาคอมเมนต์ว่าเออมักเจ้า โอ๊ยก็เพิ่งรู้คือกันค่ะว่ามี FC นำเขา เป็นปลื้มอยู่จ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ